สวัสดีค่ะ ทิพย์นะคะที่ปรึกษาการขายประดิษฐพงศ์มอเตอร์ สาขากมสิบแปดนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตถอดแมสนะคะ ช่วงนี้โควิดเยอะนะคะหมั่นล้างมือ ให้บ่อยๆนะคะ เดี๋ยวเราไปชมด้านในกันเลยค่ะ ในสาขาของเรานะคะจะมีรถ ทั้ง automatic และระบบเกียร์นะคะ ระบบเกียร์ก็มี ดับเบิลยู อาร์ Exciter แล้วก็ Yamaha Finn นะคะ ส่วน automatic ก็มีตั้งแต่ Grand Filano Aerox N-Max แล้วก็ Fino นะคะ ค่ะเรามาดูมุมนี้กันนะคะ ด้านบนนี้จะเป็นเป็นหมวกกันน็อกนะคะ ส่วนด้านล่างจะเป็นอะไหล่ตกแต่งรถค่ะ ส่วนด้านนี้จะเป็นเสื้อผ้านะคะ ใส่ไว้ใส่สำหรับไว้ขับขี่ค่ะ ค่ะ ส่วนด้านนี้นะคะเป็นศูนย์บริการ ยามาฮ่า Pro Care นะคะ และมีช่างประจำสาขาคอยให้บริการลูกค้า และทางเราก็มียังมีอะไหล่แท้ของ ยามาฮ่าไว้คอยบริการค่ะ สำหรับลูกค้าที่สนใจเข้ามาใช้ศูนย์บริการนะคะ สาขาของเราจะอยู่ตรงกันข้ามกับตลาดกมสิบแปดนะคะท่าโรงช้างนะคะ ติดต่อทางเพจประดิษฐพงศ์มอเตอร์สาขากมสิบแปดค่ะ สามารถติดต่อเบอร์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ เก้า ศูนย์ นะคะ ติดต่อกับเซลล์ทิป ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ หนึ่ง แปด เจ็ด เจ็ด ห้า สาม ค่ะ เซลล์ทิปยินดีให้บริการค่ะ ขอบคุณค่ะ